ทีเด็ดsport สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการวิเคราะห์เจาะลึกฟุตบอล เด็ดประจำวันนะครับ วันนี้ทีเด็ดsport จะพาไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เป็นคู่ของเบิร์นลี่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ คู่นี้เตะกันสองทุ่มตรงนะครับ ราคาเปิดมาที่ลีด ต่อปอปอนะครับผม ผลงานพบกันของทั้งสองทีมคู่นี้ห้าครั้งหลังสุดเป็นทางด้านของลีดเอาชนะไปได้สองครั้งนะครับ ก็เสมอกันสองครั้ง และอีกหนึ่งครั้งเป็นทางด้านของเบิร์นลี่ เปิดบ้านเอาชนะไปได้นั่นเองนะครับผม เราไปดูฟอร์มห้านัดหลังสุด ในทุกรายการของทั้งสองทีมครับไปทางฝั่งของเจ้าบ้านเบิร์นลี่กันก่อนนะครับ เจ้าบ้านผลงานช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะครับ แพ้ไปถึงสามเกมด้วยกันแล้วก็ชนะหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่ง ส่วนลีดยูไนเต็ดเองก็ไม่ต่างกันครับ แพ้ไปสองเกมนะครับ เสมอสองแล้วก็ ในนัดล่าสุดชนะ ในลีกคัพมาหนึ่งนัดนะครับผม ซึ่ง เปิดบ้านเอาชนะครูจาก ทีมแชมเปี้ยนชิพนะไปสามประตูต่อศูนย์ในบ้านนั่นเองนะครับ ส่วนสภาพความพร้อมนะผมเบอร์ลี่ชอนไดครับกุนซือเกมนี้ของเจ้าถิ่นเบอร์ลี่ครับ ทีมนั้นยัง ขาดเพียงตัวเดียวเท่านั้นครับที่ยังเจ็บอยู่แต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรมากนะครับ ส่วนใหญ่ยังส่งชุดเดิมลงเล่นกันอยู่นะครับ ผู้รักษาประตูคาดว่าจะเป็นนิกโป๊ปนายด่านคนเดิมลงเฝ้าเสาแน่นอนครับ คู่กองหลังครับเจมส์ ทาคอฟสกี้นะครับยืนเซนเตอร์คู่กับเบนมีนะฮะ กองกลางมีแอชลีย์เวสต์วูดนะครับเคลื่อนเกมอยู่และแดนหน้าจัดเป็นแอชลีย์บาร์นะครับลงยิง กับจอมแกร่งอย่างคริสวูดนั่นเองนะครับ ไปทางฝั่งทีมเยือนของลีดครับมาชิโลเบียลซ่านะครับผมกุนซือ เกมนี้ของทางลีดครับ ทีมมีขาดไปรายเดียวเท่านั้นครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากมายเช่นกันครับ กับชุดที่จะลงนั้น วางเป็นอิลองเมดดิเย่นะครับผมนายด่าน อนาคตไกลลงเฝ้าเสากองหลังคาดว่าจะเป็นทางด้านของ ปาสกาอาสตูอิสนะครับผมยืนคู่กับ ทางด้านของคูเปอร์นะส่วนเกมลุกหลักๆคิดว่าจะเป็นทางด้านลาฟินยา ยังนำมากับ ปีกขวาของทีมอยู่นะครับผม ส่วนทางหน้าเป้าเอง เป็นทางด้านของเบอร์เก้านะครับผมแพทริก แบมฟอร์ดนั่นเองนะครับ ดาวยิงประจำทีม เรามาดูทัศทัศนะคู่นี้ก่อนนะครับผมผมมองว่าบอลพรีเมียร์ลีกคู่นี้ครับ คู่แรกของวันอาทิตย์ทรงบอลยังดูไม่ห่างกันสักเท่าไหร่ครับเบิร์นลี่ ฝั่งเจ้าบ้านชนะมาอยู่ในนั้นล่าสุดก็จริงนะครับในฟุตบอลลีกครับ แต่กับเกมลีกนั้นยังย่ำอ่าย่ำแย่อยู่นั่นเองนะครับเพราะแพ้รวดมาเลยทั้งสองนัดติดนะครับ ทั้งไบรตันและลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนลีดเองทางทีมเยือนนั้นมีแต้มแล้วที่เสมอกับเอเวอร์ตันมา และบอลลีกครับ ล่าสุดก็ปลดล็อกชัยชนะมาได้น่าจะมั่นใจขึ้นมาหน่อยครับกับราคาบอลก็เปิดมาที่ปป ทีมเยือนบุกมาต่อนะครับ มองแล้วน่าจะอยู่จากสถิติดวลกันมานั้นลีดชนะ มารวดสามนัดอ่าหลังนี้นะครับผมแบบนี้ก็ขอวัดต่อ ไปหน่อยนะครับผมส่วนราคาหน้าเว็บที่ผม วางไว้นะครับผมเป็นทางด้านของเจ้าบ้านเบิร์นลี่นะครับ ลองปอปอนะครับผม หากใครพร้อมแล้วสามารถกดได้ทันทีนะครับ โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ